ปัจจุบันประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้าเทียบเคียงกับนานาอารยประเทศ โดยเฉพาะภาคเศรษฐกิจและภาคอุตสาหกรรม ภายใต้ความเจริญด้านวัตถุที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว กลับแฝงด้วยสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นตามความเจริญของสังคมไทยในยุคโลกาภิวัตน์ ยิ่งความเจริญเพิ่มมากขึ้นเท่าใด สภาพจิตใจกลับเสื่อมลง คนขาดที่พึ่งทางใจ ครอบครัวที่เข้มแข็งกลับอ่อนแอ แตกแยก นำมาซึ่งปัญหาการกระทำความรุนแรงในครอบครัว เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เกิดช่องทางเอารัดเอาเปรียบ ทำให้เกิดปัญหาทางสังคมที่หลากหลาย ซับซ้อน และส่งผลกระทบในทุกช่วงวัย อันเป็นผลที่สืบเนื่องมาจาก การเปลี่ยนแปลงจากสังคมชนบทเป็นสังคมเมือง การเปลี่ยนแปลงจากสังคมเกษตรกรรมสู่สังคมอุตสาหกรรม การเพิ่มประชากร การอพยพย้ายถิ่น การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี การขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็ว ด้วยนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของพณท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีที่มีความมุ่งมั่นในการสร้างความเสมอภาคและเท่าเทียมกันในสังคม โดยมุ่งแก้ไขปัญหาและพัฒนาสังคม ดูแลคนทุกช่วงวัย พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมไทยที่นับวันจะเสื่อมถอยไป สู่สังคมแห่งความดีงาม เป็นสังคมที่ทุกคนอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความเป็นไทย เป็นสายใยแห่งความเอื้ออารี มีไมตรีจิตให้กับผู้ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ด้อยโอกาส และผู้ประสบปัญหาทางสังคม ที่ต้องดำรงชีวิตอยู่ร่วมกัน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีภารกิจในการสร้างสังคม และพัฒนาคนให้มีคุณภาพ ตามกลุ่มเป้าหมายที่รับผิดชอบ ประกอบด้วย เด็ก เยาวชน สตรี ครอบครัว ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาส จึงได้ดำเนินการสนองตอบต่อนโยบาย ยุทธศาสตร์เร่งด่วนของรัฐบาล เพื่อขจัดปัญหาและนำพาสู่สังคมที่คาดหวัง ด้วยการสร้างคุณภาพและมาตรฐานการดำรงชีวิต พัฒนาคนตลอดทุกช่วงวัย ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา จนถึงแก่ชรา และสิ้นชีวิต ช่วงตั้งครรภ์ มุ่งสร้างพ่อแม่ที่มีคุณภาพ พร้อมที่จะดูแลบุตร ช่วงวัยทารก ปลูกฝังภูมิคุ้มกัน ทั้งร่างกายและจิตใจ ช่วงวัยอนุบาล ปลูกฝังวินัยเชิงบวก รู้จักคิดเชิงสร้างสรรค์ มีความรับผิดชอบ ช่วงวัยรุ่น ส่งเสริมให้รู้จักห่วงใยตัวเอง พร้อมเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม ช่วงวัยทำงาน มุ่งสร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคง มีครอบครัวที่เข้มแข็งและอบอุ่น ช่วงวัยสูงอายุ ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ สามารถใช้ภูมิปัญญา พัฒนาประโยชน์ส่วนรวม พร้อมสร้างระบบการคุ้มครองและหลักประกันทางสังคม คนพิการ มีอาชีพรายได้มั่นคง พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก และผลักดันให้เป็นพลังของสังคมในการพัฒนาชาติ ในส่วนของผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากจากความเปลี่ยนแปลงของกระแสสังคม จึงเป็นภารกิจเร่งด่วนที่ต้องให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบปัญหา เพื่อให้หลุดพ้นจากสภาพปัญหา พร้อมทั้งสามารถใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวและสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข รัฐบาลภายใต้การนำของพณท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้เปิดตัวโครงการ โอ เอส ซี ซี ศูนย์ช่วยเหลือสังคม เมื่อวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ทำเนียบรัฐบาล ได้มอบหมายให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นเจ้าภาพหลักในการประสานบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อให้การช่วยเหลือเด็ก สตรี ผู้สูงอายุ และคนพิการที่ประสบปัญหา สี่ กลุ่มหลัก คือ หนึ่ง การตั้งครรภ์ไม่พร้อม สอง การใช้แรงงานเด็ก สาม การค้ามนุษย์ สี่ การกระทำความรุนแรงต่อเด็ก สตรี ผู้สูงอายุ และคนพิการ โดยมีจุดรับแจ้งเหตุที่เข้าถึงได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว ภายใต้แนวคิด ใกล้ที่ไหน ไปที่นั่น ประกอบด้วย สี่ ช่องทาง ดังนี้ หนึ่ง สายด่วน โอ เอส ซี ซี ศูนย์ช่วยเหลือสังคม โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่าน คอลเซ็นเตอร์ สอง หน่วยงานรับแจ้งเหตุมากกว่า สองหมื่น แห่งทั่วประเทศ สาม แจ้งผ่านเว็บไซต์ โอ เอส ซี ซี ศูนย์ช่วยเหลือสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เอส ซี ซี ไทยแลนด์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สี่ แจ้งผ่านโมบายแอปพลิเคชัน พร้อมทั้งได้มีการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อใช้บันทึกข้อมูลการช่วยเหลืออย่างเป็นระบบ และวางระบบการแจ้งเตือน ให้สามารถตรวจสอบและรับรู้ถึงความเคลื่อนไหวในการช่วยเหลือได้ตลอดเวลา ทุกเรื่องราวที่ผ่านการรับแจ้งเบาะแสจากทุกช่องทาง จะส่งผ่านถึงหน่วยงานเจ้าภาพหลักของแต่ละประเด็นปัญหา จัดทีมสหวิชาชีพ ภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วน ดำเนินการช่วยเหลือ คุ้มครอง บำบัด ฟื้นฟู ตามสภาพการของแต่ละปัญหาจนพ้นสถานการณ์วิกฤต สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติสุข จึงจะถือว่าปัญหานั้นสิ้นสุด ด้วยเป้าหมายสุดท้าย หวังให้ประชาชนมีความสุขที่เกิดจากคุณภาพในการใช้ชีวิตของแต่ละช่วงวัย ประชาชนและสังคมมีภูมิคุ้มกัน มีพลังที่จะสร้างแรงขับเคลื่อน รองรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในทศวรรษหน้า ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ หรือเปิดประตูต้อนรับสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ได้อย่างมั่นคง ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของปัญหาสังคม นับวันยิ่งซับซ้อนเป็นโจทย์ที่สำคัญยิ่งต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย ถึงเวลาแล้วที่ทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ต้องให้ความร่วมมือ ร่วมใจแก้ปัญหาสังคม เพื่อลูกหลานของเราจะได้ดำรงชีวิตอยู่บนความเสมอภาคและเท่าเทียมกันในสังคมอย่างยั่งยืนตลอดไป